เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกขอ rebirth ก่อน
นี่พี่ฝนมาซื้อไข่เว้ยพี่ฝนได้ไข่อะไรมาเนี่ย เป็นเหมือนพระอาทิตย์เลย
โอ้โหได้ตัว rare เลยนะน่ะ
โอ้ เป็นไข่พระอาทิตย์อ่ะโอ้ยน่ารัก
โอ้โห
น่ารัก ดูดิ
ไม่ได้ละพี่เอกต้องไป
And it went like this, say, oops, I got nine nine problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกอุดอุด
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Crystal Simulator แต่ว่าวันนี้พี่ฝนไม่ได้เป็นพี่ฝนนะจ๊ะ
Crystal Simulator พี่ฝนเป็นไรอ่ะ
พี่ฝนเป็น อา โอ อี
อ่า งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะเป็นอิโนสุเกะไปก่อนนะครับอุดอุด
อุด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 หูน่ารักจังเลยหัวหมูขอกินหน่อยได้ไหม
เฮ้ย <laughs> ยังไงเนี่ย
เอายังไงเนี่ยพี่เอกพี่เอกสอนเล่นหน่อยแล้ว
เอ่อก็เหมือนเกม simulator ทั่วไปแต่ว่าเกมนี้เขาให้เก็บไอ้นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
เก็บอะไรเหรอ
นี
เฮ้ยพี่เอกทำไมพี่ฝนวิ่งเร็วจังเลยอ่ะตุ๊ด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 เนี่ยดูดิ
่ เอ่อเกมมันต้องวิ่งเร็วนี่พี่ฝนมันจะมีคริสตัลอยู่ตรงนี้เรามาเก็บได้นี่
วิ่งเร็วมาก โอ้นี่ไงคริสตัลเป็นแผงเลยอ่ะดูดิ
ใช่
โอ้โหเยอะมากสวยมากดูดิ
ปื๊ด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 อ่า
แล้วคริสตัลตรงเนี้ยหมายความว่าเราจะสามารถเอาไปขายได้ใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ว่า
โอ้โหพี่เอกพี่ฝนเก็บได้เป็นวงๆเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่าตอนเนี้ยพี่ฝนสังเกตเปล่าว่าไอ้ที่เราเก็บไปอ่ะกระเป๋าเราไม่ยอมเต็มอ่ะ
โอ้ เออใช่กระเป๋าเราสามารถเก็บได้เยอะมากๆเลยอะ
ใช่เก็บได้ไม่จำกัด
เหมือนกับเหมือนกับที่เก็บเนซึโกะเลยอะ
ใช่
ดูดิ อ๋อข้างหลังเหมือนกับเก็บเนซึโกะเลยอะกระเป๋าเนซึโกะแน่นอนเลยเนี่ย
เออกระเป๋ากระเป๋าของทันจิโร่ที่ใช้เก็บเนซึโกะเหรอ
ใช่ พี่เอกทำไมคริสตัลเราสามารถเก็บได้เยอะมากๆเลยอะ
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันเขาออกแบบเกมมาแบบนี้ดูดิ
แล้วให้เราเอาไปขายใช่ไหม
นี่ตรงนี้ที่ขาย
เดี๋ยวพี่ฝนจะลองไปขายดูถึงแล้วโอ้โห
นี่
ขายได้ตั้งแสนเก้าสุดยอด
ใช่แล้ว แล้วตรงนี้ก็มีนี่ด้วยพี่ฝนมีสัตว์เลี้ยงให้เรามาสุ่มตรงนี้ด้วยนะเจ็ดร้อยห้าสิบ
ตรงไหนหรออิโนสุเกะเนี่ยหรอเฮ้ยพี่ฝนลองสุ่มได้ไหม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่า อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
พี่ฝนอยากได้บันนี่
เค ลองสักตัวหนึ่งเนาะ
ลองบันนี่ดีกว่าโอ้พี่ฝนได้น้องแคทมา
ว้าได้น้องแมว
ใช่น้องแมวมา
ตัวเดียวกันเลยเหรอ โอ
เอาอีกรอบอี้กรอบตึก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 อุ้ยได้แล้ว <laughs> ได้แล้วได้น้องกุต่ายมา
พี่เอกได้แต่แมวสองตัว
นี่ได้กุต่ายมาด
อืมู
ดิน่ารัก๊
ปื ด
น่ารักมากอ่ะโอ้
เราไม่ต้องไม่ต้องคลิกด้วยนะอันเนี้ยสบายเราแค่แบบวิ่งวิ่งธรรมดาเอง
พี่ฝนพี่ฝนดูสิวันนี้เพื่อนเราเข้ามาเล่นด้วยล่ะไหนแล้วจอร์จ นี่ไงออโต้คลับอ่ะ
นี่ออโต้อยู่นี่
ใช่ออโต้มาเล่นด้วยอ่ะ เดี๋ยวพี่ฝนไปตามเก็บ
มาเฮ้ยพี่เอกได้ต้องหนึ่ง เอ็มแน่ทำไมได้เยอะจังเลยอ่ะ
คริสตัลต่อดีกว่า ปึ๊บได้เยอะมาก
เฮ้ยพี่เอกได้
พี่เอกมันเหมือนกับเกมคราวที่แล้วเปล่าที่เราดูดอาหารน่ะ
น่าจะใช่ เออเหมือนเหมือนเกมคราวที่แล้วเลย
แล้วเราต้องไปซื้อไอ้ที่มันเป็นวงวงกว้างๆใช่ไหม
ใช่แล้วนี่
ซื้อตรงไหนอ่ะ
ปั๊บตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้
เนี่ยเหรอ shop โอ้
ใช่เห็นเลนส์ป่ะที่เป็นรูปไอ้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ซื้อได้เยอะไหมอะ
อ๋อ เขาต้องใช้ เขาเรียกอะไร ใช้เจมสีส้มทางขวาเห็นป่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอใช้เจมสีส้มเนี่ยนะสีส้มทางซ้าย
เอาที่ไหนเนี่ย อยู่ตรงไหนอะ
ใช่ไหม
เอาที่ไหนอะ
เอาที่ไหนอะ
เอา ตรงนี้มี rebirth ด้วยพี่ฝน อ๋อ นี่ไง rebirth แล้วจะได้ gem เห็นเปล่า
อ๋อ rebirth เราได้ gem เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกเลื่อนลงไปข้างล่างก่อน เราสามารถ rebirth โอ้โห พี่เอก rebirth ได้ต้องเท่านี้แน่
โอ้
เอาอันสุดท้ายดีกว่า buy ได้
หนึ่ง เอ็ม
อุ้ย พี่เอกได้มา สี่สิบสองจุดห้า
พี่ฝนมีตั้งหนึ่ง เอ็ม แล้วว่ะหนึ่ง เอ็ม ต้องอันไหนเนี่ย
ก็เลื่อนดูอันที่เขียวๆอ่ะ เราก็ rebirth ได้อันนั้นเลย
อ๋ออันเขียวๆเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อนี่ไง
ได้เท่ากัน เนี่ยพี่ฝน เราสามารถมาซื้อเลนตรงนี้ได้แล้วนะ สิบห้าเคหรอ
เราสามารถมาซื้อได้แล้วใช่ไหมแล้วก็ไปซื้อวงอัปเกรดซื้อวงใช่ไหม
ใช่ พี่เอกได้อันที่สามอ่ะ Envelope Range นะ ได้ถึง สิบหก เลยอ่ะ ซื้อ เฮ้ยขยายออกมาต้องเยอะเลย
เออ
มีอะไรอีกไหม แล้วก็มีแรง แรงเนี่ยไว้ทำอะไรอ่ะ โอ
ทำไมพี่ฝ้นซื้อไม่ได้เลยอ่ะพี่เอก
พี่ฝนซื้อได้อันที่สามเปล่า
อันที่สามเหรออ๋อไปที่เซลล์ขาย
มาที่บาย
มาที่ buy ซื้อ buy ซื้ออยู่
<laughs> มาตรงพี่เอกนี่ น้ำมันขาย ไม่ใช่สิ ซื้ออันอื่น
อันไหนอ่ะ
เอ่อ ซื้ออันแรกที่เป็นเลน อันนั้นมันแรงใช่
อันแรกใช่ไหม
แล้วพี่ฝนน่าจะได้อันที่สามเหมือนกับพี่เอกเพราะว่าได้เท่ากันเลย
อันที่สาม โอเคได้แล้ว
เออ แล้วก็อันเนี้ย
โอ้นี่ไงวงมันกว้างขึ้น
เราต้องเก็บให้ได้อีกอย่างน้อย ห้าสิบ
อ๋
เค นะเราจะได้คูณสองเลยนะเนี่ย
อ
พี่ฝนดูนี่ดิ
วงมันกว้างขึ้นนี่ไงมันมีเหมือนกับกระแสไฟฟ้าที่มันสามารถเก็บคริสตัลอ่ะจริงๆแล้วเราไม่ต้องวิ่งไปไหนเลยนะเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวลองลองไปเก็บดูดิ
เรายืนอยู่เฉยๆก็ได้
เดี๋ยวพี่เอกลองไปเก็บดู
โหยืนอยู่เฉยๆก็ได้จริงๆแล้วเนี่ย
เนี่ยยืนเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันก็เกิดมาใหม่
ใช่เกิดมาใหม่แล้วเราก็แบบเก็บได้เรื่อยๆอ่ะ
แล้วมันก็ดึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่ว่ามันช้าอะพี่เอกวิ่งดีกว่า
เออเก็บได้เรื่อยๆเลยฝั่งนู้นมีเพียบเลยอ่ะ
วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่ง
นี่เราอยู่ในดงคริสตัลนะเนี่ยดูสิโอ้โหเยอะมาก
พี่เอกว่าพี่ฝนน่าจะซื้อสัตว์เลี้ยงแบบตัวอื่นๆใน ในล็อตถัดไปแล้วเนี่ย ตรงนี้มี
ซื้อสัตว์เลี้ยงเหรอเรามีแบบสัตว์เลี้ยงทองคำไหม
มันมีตัวนี้อยู่ สี่ร้อยห้าสิบเค
โอ้ย
เนี่ย
น่ารัก
อ๋อ ต้องไปเปลี่ยนเป็นเงินก่อน
ซื้อไม่ได้อ่ะสี่ร้อยห้าสิบอ๋อต้องเปลี่ยนเป็นเงินเหรอ
แหม เฮ้ย ตอนนี้เรามี โอ้โห พี่มีล้านหนึ่งอะ สบายสบาย
เออ ไปซื้อสัตว์เลี้ยงก่อน
เอาสักตัวดิ
ฮึบซื้อได้แล้วเย่เย่โอ้
เฮ้ย ไม่ใช่เอ็มหนึ่งดิ
<laughs> ได้น้องอะไรมาเนี่ย
ไม่ใช่ เอ็ม หนึ่ง เป็น หนึ่งจุดหก บี เลย โอ้โห
ได้น้องอะไรมาพี่เอก
พี่เอกได้น้องกูตายมาสองตัว
พี่เอกดูสินี่น้องอะไรอ่ะ
มันลิซ่าอะ
ลิซ่าเหรอลิซ่าหรือลิซ่า
ตุ๊กแก <laughs> เออ
<laughs> น่ารักจังเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อ๋อนี่ไงกิ้งก่าใช่ไหม
เออ พี่เอกจะเอาน้องกูตายใส่นี
กิ้งก่า น่ารักดูดิน่ารักมุ้งมิ้งเชียวเดี๋ยวเก็บก่อน
่ โอ้ย คนนี้เก็บได้เร็วมากพี่ฝน
เออเก็บคริสตัลได้เยอะมาก
โอ้เก็บได้ที่เป็น เอ็ม เอ็ม เลยอะ
เยอะเอาไปขายคนนี้หูสองบีพี่เอก
เรา เราไป rebirth กันดีกว่า
rebirth เหรอ
ใช่ไหม ถ้าเรา rebirth ตอนเนี้ย
อา rebirth อันนี้
เรา อ่า เราจะ
เย
rebirth ได้เยอะมากๆเลยโอ้ยพี่เอกได้ต้อง
้
ห้าสิบเค ห้าสิบเค
ได้เยอะมาก
เรามีหนึ่งจุดสอง เอ็ม เนี่ย พี่ฝนมาที่ shop กันเถอะ
shop ไปซื้ออะไรอ่ะ
เราอะ หนึ่งจุดสอง เอ็ม ใช่ป่ะ มันสามารถ ไอ้ตรงที่มันเป็นรูปเนี้ย รูปเนี้ย รูปอะไร รูป รูปแรงอะ ที่มันเป็นมงกุฎอะ พี่ฝนกดเข้าไปดิ
เป็นมงกุฎเหรอ
ใช่
เราก็ซื้ออันไหนอ่ะ
พี่เอกซื้อได้ลูกี้อะ สามร้อยห้าสิบเค
ห้าสิบเอ็ม สามร้อยห้าสิบ เค พี่ฝนก็ได้เหมือนกัน
ใช่
อุ้ยซื้อได้หมดแล้ว
ตอนนี้คูณ stat เยอะมาก ลองไปเก็บกันดูดีกว่า
ดูดิ โห ได้เยอะมาก
โอ
เก็บได้เยอะมากดูดิ
้ โอ
โห
้
โอ้โห อย่างนี้ก็รวยอะสิ
ใช่แล้วใช่แล้ว
รวยแย่เลยอะ ว้าว
เก็บเสร็จก็มาขาย
สุดยอด
ใช่ไหม ขายเสร็จก็มา rebirth
ขายก่อน
ของพี่เอกเหมือนจะ bug แฮะเมื่อกี้เป็น
เย้
M ตอนนี้เป็น
โห
K
ห้าร้อยสี่สิบอก หก อกไปแล้ว ห้าร้อยสี่สิบหก เอ็ม อะ
เออ ของพี่เอก bug เมื่อกี้กลายเป็น K นี่เป็น M แล้ว โอ้
โอ้
โห
สุดยอดเลย
เฮ้ย คราวนี้เก็บสบายอ่ะ แปดสิบเก้าสิบ เอ็ม แล้วอ่ะ โอ้ใครใครที่ bug เหมือนพี่เอกนะครับ
สุดยอด
ให้ไป rebirth ก่อนสักครั้งหนึ่งเนาะ ขายเอาตังค์ไป rebirth สักครั้งหนึ่งอ่ะแล้ว
สุดยอดเลย
มันก็จะหาย bug โอ้โห ตอนนี้พี่เอกแบบเก็บระดับ M อ่ะ
โอ้ใช่
เออ สามสี่ร้อย
เป็นเอ็มเลยอะ
M อ่ะ
สุดยอดเลย อันนี้ซื้อไข่ได้ไหมเนี่ย ไข่อะไรอะ
ไข่อะไรอ่ะ
โอ้ หกร้อยเก้าสิบเก้า Robux อันนี้เป็นไข่ผลไม้ปีศาจหรือเปล่า เป็นสัตว์เลี้ยงปีศาจอะดูดิ
สัตว์เลี้ยงปีศาจเลยเหรอ
ใช่ เป็นสัตว์เลี้ยงปีศาจอะ
ครับ
เราซื้อตรงนี้ได้ไหมไม่ได้
เรียบร้อย อ้าว แคนแมคคาเลิฟ
ตังค์ไม่พอ
เฮ้ย เราไม่เจอกันนานมากเลย
นี่
โห น้องที่ชื่อแคนแมคคาเลิฟนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอกขอ rebirth ก่อน
นี่พี่ฝนมาซื้อไข่เว้ยพี่ฝนได้ไข่อะไรมาเนี่ย เป็นเหมือนพระอาทิตย์เลย
โอ้โห ได้ตัว rare เลยนะน่ะ
อ๋ อเป็นไข่พระอาทิตย์อ่ะ โอ้ย น่ารัก
โอ้โห
น่ารัก ดูดิ
ไม่ได้ละ พี่เอกต้องไปที่
ไข่พระอาทิตย์โห
shop แล้ว
ได้ไข่พระอาทิตย์แบบอย่างเท่เลยอ่ะ สวยจัด
เก็บมั่ง
สวยจัด สวยจัด โอ้โห ขายได้เยอะมาก
โอ้ พี่ฝน พี่พี่ฝนพี่ฝนควรไป
ขายได้เยอะมาก
rebirth นะ แล้วก็มาตรงนี้เดี๋ยวพี่เอกจะบอกอะไรให้ ตอนนี้พี่เอกไม่ได้เก็บระดับ M นะ พี่เอกเก็บระดับ B แล้วอะ คือร้อยล้านอะไรใช่ไหม
โอ้ขายได้เยอะมากกัน
rebirth ยัง
rebirth แล้ว
rebirth แล้วมานี่ดิ
rebirth แล้วไปไหน
มีเท่าไหร่แล้วอะ ถึง M ยัง สามสิบ M ใช่ไหม เข้าไปที่ shop เลย
ใช่เขาไปที่
เข้าไปที่ shop
shop ซื้ออะไรอะ
เอ่อ ซื้อออร่าพี่ฝน
ออร่าเหรอ
ใช่ ออร่าคูณต้องสิบแน่
ออร่าอันไหนอะ
เซนเซอันที่สองอะ
เซนเซเหรออันเนี้ยเหรอ
ใช่คูณสิบเลยเห็นว่า
อ๋อนี้เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วเอาไปทำอะไรอะ <laughs> เฮ้ย
มันจะโดนเคลียร์ทิ้งหมดใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย ดูดิ
เออ มีออร่าด้วยแล้วพี่ฝนลองไปวิ่งเก็บดูดิ
ดูดิ มีพลังงานแสงอะดูดิ
ใช่ไหมล่ะ
อุ้ยสุดยอด
นี่มานี่ดิ มานี่ดิเก็บดิ
พลังงานแสงเก็บแล้วนี่ไง
โอ้โหแบบขึ้นที่เป็นร้อย เอ็ม มาคราวเนี้ย
โว้โว้ดูดิเอาอีกมีพลังงานบางอย่าง
โอ้
แฝงตัวขึ้นมา
อยู่ไหนเนี่ย
กำลังเก็บอยู่เก็บคริสตัลเก็บเพชร โอ้โหสุดยอดมากเลย
ไอ้ตรงนี้เอาไว้ทำอะไร Evo Machine โอ้โหไม่ไหวอะไม่มีตังค์
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพี่เอกเฮ้ยมันมีประตูอะไรเนี่ย
ใช่มีประตูอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะ
มีประตูเหรอพี่ฝนเข้าไปได้ไหมอะ
เขียวๆว่าน่าจะเข้าได้แหละ Forest Island เหรอเข้าไปดูดิ
เข้าไป Forest ใช่ไหมเฮ้ยเข้ามาได้อู้
เฮ้ย มีนี่คริสตัลที่นี่มันเป็นเหมือนหญ้าเลย
เป็นสีชมพูอุ้ยมีไข่ไข่พิเศษ
โหพี่ฝนที่นี่ได้เยอะมากเลยนะ
โอ้ยซื้อไม่ได้แล้วว่า
ที่นี่ได้เยอะมากเลย สามร้อยห้าสิบ เอ็ม
โอ้สุดยอดเลย
เดี๋ยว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 เฮ้ยมันก็ซื้อได้นี่พี่เอกมีตังค์
ดูดิ
เอาพี่ฝนไปคนละที่กับพี่เอกเหรอ
ใช่ใช่พี่เปียกเข้าอันไหนอะ
เอาพี่เอกเข้าอันแรกไง
เข้าอันแรกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกไปอันที่สอง
นี่พี่ฝนก็มาอันแรกแล้ว
ฟับ อ้าวแล้วไปวิ่งสลับกัน
ปึ๊บปึ๊บโหเก็บได้เยอะเก็บได้เยอะเก็บได้เยอะ
เฮ้ยพี่เอกว่าอันที่สองอ่ะมันจะคูณคริสตัลได้เยอะกว่านะ
มันเป็นสีชมพูไงคริสตัลเป็นสีชมพูอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกหมุนเอาไข่ตรงนี้ก่อัน
น่าร ก lava land พี่เอกพี่ฝนจะเข้า lava land แล้วนะ
อ้าวทำไมเข้าได้แล้วล่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
มันเขียวแล้วว่ะ
เขียวแล้วเหรอเดี๋ยวพี่เอกขอเอาตรงนี้ออกก่อน
ใช่ lava land เขียวแล้วพี่ฝนจะไปซื้อของก่อนไปซื้อไข่สีชมพูก่อน
พี่เอกจะเอาตัวนี้นะครับ
ปึ๊กตึกตึกอุ้ยได้น้องหมาหนาวมา
อ่าพี่เอกก็ได้น้องหมาหนามมา
ใส่ได้ไหมเฮ้ยใส่ใส่ไม่ได้แล้วอะเอาน้องแมวออก
ใส่อยู่ใส่อยู่ ต้องเอาออกตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาน้องหมามา
เอาอีกสักตัวเฮ้ยพี่เอกได้หมา
นี่ได้น้องหมาหนาวมาแล้วนี่ดูดิน่ารักมุ้งมิ้ง
เฮ้ย พี่เอกได้หมา fairy โหหมา
ได้หมา fairy เหรอ
หมา fairy ที่แบบมีปีกอะคูณสามสิบห้า
จริงเหรอโหเก่งจัง
เดี๋ยว ลองลองหมุนเดินหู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 
พี่ฝนได้น้องหมาหนาวมา
เดี๋ยวเอาไปขายก่อนดีกว่า
ปึ๊บโอ้โหเก็บได้เยอะอะ
เย้ได้ตังค์โหพี่ฝน พี่เอกขายได้ตังค์ระดับ คิว ดี อะ
ใช่พี่ฝนก็ขายได้พี่ฝนจะเข้าอันนี้แล้ว lava land อ่ะพี่เอกอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไป Lava Land เดี๋ยวพี่เอก rebirth ก่อนทิ้ง
rebirth อีกแล้วเหรอ
พี่เอกจะไปเอา range เอาระยะมันปั๊บเอาอันสุดท้ายนี่แหละ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนไป rebirth บ้าง
สามร้อยเก้าสิบ เอ็ม ได้อะไรบ้างเนี่ย
แล้วเราจะ rebirth อันไหนได้เนี่ย
เราได้ range อันไหนราคา
ปึ๊บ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 นี่ เย่ไปแล้วพี่ฝนจะไป lava land แล้วนะพี่เอกอยู่ไหน อะ
ultra range เหรอ buy ได้เจ็ดสิบห้า range ได้ไหมโอ้อันนี้เสียตังค์ได้แค่ mega range พี่ฝน สาม เอ็ม
พี่ฝนมา lava land แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกขอ up rank แป๊บหนึ่งนะ
ดูดิ โหแล้วเราจะลงไปได้ไหมเนี่ย <laughs> ลงไปได้เปล่าโอ้ลงได้ โห ว้าวคูณเยอะมาก
ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็แบบเก็บพรุดเดียวเลยอะดูดิ
อัพแรงเหรอ
มา lava land อะเราก็ซื้อไข่ได้ไหม
ว่าได้แค่เนี้ยโหเสียดาย
พี่เอกพี่ฝนซื้อไข่ไม่ได้อะ ต้องเป็นทีสองร้อยห้าสิบทีตังไม่พอใช่
ตังค์ไม่พอเหรอ เดี๋ยวก็ไปใหม่ดิ โอ้โหสี
เดี๋ยวเอาไปขายก่อน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห
lava land โหนึกว่าจะแบบลงมาแล้วตายไม่ตาย
เอาของพี่เอกของพี่เอกบั๊กอีกแล้วว่า
ปึ๊บไปขายแล้ว
เวลาพี่เอกไปอัปเกรดอ่ะ มันบั๊กอ่ะ
เดี๋ยวไป lava land ใหม่ดูซิจะซื้อไข่ได้เปล่า
เวลาเราอัปเกรดของมันบั๊กนะพี่ฝน เราต้องแบบเอามา rebirth ก่อนอีกทีนึงอ่ะ แล้วมันถึงจะหายบั๊ก
ได้แล้วอุ้ยได้น้องหมา
นี่พี่เอก rebirth แล้ว
ลาวาแลนด์เอาไข่น้องแมวออก เอาน้องหมาใส่
เดี๋ยว sell ปึ๊บ อ่า มีตังค์ละคราวนี้ก็จะไปลาวาแลนด์บ้างแล้วนะ ตึ๊ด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 ลาวาแลนด์
นี่ มาแล้ว เย
หก เอ็ม
้
นี่มันต้องขึ้นระดับ B อย่างนี้ถึงจะถูกต้อง อ่า ลืมไปเราไปเอาสัตว์เลี้ยงก่อนดีกว่าเพื่อความรวดเร็ว
นี่ดูดิ ได้แล้ว
ได้อะไรอ่ะ
ได้น้องหมามา
พี่เอกได้หมาไฟมา
ใช่ ได้น้องหมามา เดี๋ยวพี่ฝนเก็บต่อดีกว่า
หมาไฟได้สามสิบห้าเหรอ
โห เก็บได้เยอะมากๆเลยอ่ะเป็นเกมที่แบบสนุกดีนะพี่เอก
เฮ้ยพี่เอก เฮ้ย พี่เอกได้กวาง
ได้อะไรมา
กวาง
ได้กวางมาเหรอ
โอ้คูณเจ็ดสิบห้า
โห ได้เยอะจังเลย
กวางคือตัวแรที่สุดของแมปนี้เลย
จริงเหรอ โห สุดยอดเลย เอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สนุกหรือเปล่าวันนี้ อาร์ โอ อี แล้วก็
อิโนสึเกะนะครับ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
เดี๋ยววันหลังเรามาเล่นกันใหม่นะ เก็บคริสตัลเนี่ยสนุกมากๆเลย ได้เงินเยอะมาก <laughs> บ๊ายบายจ้า
โอ้สบายเลยเนี่ย บ๊ายบายครับ